อหย่างโรงสุรา ถึงว่าดับถึงว่าปิดนะ อันนั้นยังให้ก็โควิดเด้ สุราอีกบัดนี้ยาบ้าเทละล้านจับได้เป็นล้านเป็นตัน เฮ้ย เป็นความบอกจากชาวไทยชาวพุทธสยามเมืองยิ้มเดี๋ยวนี้มิตรสยามนาบูดเลยพอกับแม่กับพี่กับน้องซื้อกันกินมันสิมีความสุขมันได เกิดมาจากมีความสุขแต่เราเอาแต่ความทุกข์ มามาโดยบุญจุได้บาปเด้บัดนี้โอ้ ของเห็ดแต่บาปตูมาตื้นก็มาถูแขว ล้างหน้าล้างตาแต่งเล็บแต่งนั่นแต่งนี่ นี่ก็พอเห็นแล้วอยากเห็นรู้จักอยากรู้จักเอ๊ะก็เบิ่งใจเด้อ ถามได้หมดตอบได้หมดนั่นแหละคำว่าพระพุทธเจ้าคือผู้รู้ ทำให้ใจของเฮาหู้โลกวิทูรู้แก้งโลก นั่นบ่แม่นพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าเอามรรคผลนิพพานไปนำเด้ยังอยู่เด้ อันบ่ยังพระเพิ่นอยู่เฮ็ดหยัง มึงกี่ข้านไป เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานปฏิบวช ให้เขาจมด่าจังซั่นติไปอยู่เอาเพื่อจากจุดนี้แล้ว สาวกภูมิอดรนทนทุกข์เอาเกิดภพเดียวชาติเดียวตายภพเดียวชาติเดียวนี่บ่ต้องมาเกิดอีก นั่นโรงพยาบาลของพุทธเจ้า อันเฮ็ดได้ทำได้บ่มาเกิดบ่มีเกิดแก่เก็บตายมาแต่ไสคือบ่เชื่อนี่ เชื่อแต่ร่ำรวยสวยงามติเอาลองมึงแม่ อันว่าเกิดมาอีกซะแล้วบ่ถ้าท่านตายก็เกิดแล้วตัว เกิดความรักเกิดความโลภมันเกิดวัฒนาเอาเห็นลมมันเป็นจังไดเมื่อกี้นี่เกิดไส เป็นอย่างบ่เบิ่งหลักอยู่กับลม มันคือเขียวขึ้นไปเทศตึกมันก็คนตายตัวนี้ก็ได้ย่ำจุดนี้ท่านเดียว มันยังอยู่ในหีบนั่นคือเลี้ยงดีแท้รักษาจักปีจักเดือนแล้ว แนวเลี้ยงแนวเกียจักตัวไหนบัตรอาหารใจว่าท่านบ่ได้ซื้อจักบาทซ้ำ อันพ่อพากันเบิ่ง อ๋อกันว่ามีลมกันใจอยู่ได้ เป็นว่าเบิ่งหลายเนี่ยเอา ถามก็ไปแม่ ไปเบิ่งแต่ร่ำรวยสวยงามร่ำรวยสวยงามเป็นหมอนรกมันเผาหัวใจสัตว์โลกก็หัน เห็นกันวุ่นวันวุ่นวันโอ้ยออกตนญาติโยมเอ้ย เอาเปรียบพระพุทธเจ้าหลายปัญหาทุกข์ยากลำบากตักต่ำมาสอนโลกยังสิเฮ็ดน้ำเพิ่นบ่ได้แต่ว่าสิกินเนี่ยหยังเขา เอาแต่สิแปลเอาแล้วกินหยังก็บ่กินเขา เดี๋ยวกี่ไร่หลายก็เอาวางสั้นตัวฟาดมันลงไปที่ขาบ่บาปก็ขากิเลสบ่มีปัญญาขากิเลสเลี้ยงมันไว้ มันเหยียบข้ออยู่หันแล้ว ข้ออยู่ใส่ข้อร่ำรวยฉันอยากร่ำรวยฉันอยากสวยงามนั่นบ่บักไงบ่บ่นรก เอาลองไปเบิ่งแม่ บ่เห็นเอาดิทำคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าตรัสรู้ด้วยการอานาปานุสติลมหายใจเข้าออก นั่นแค่นี้ยังเฮ็ดบ่ได้ถือว่าจังไดบัดนี้เอ้า เจ้ากรรมนายเวรเขาไปคอยอยู่คนนี้คุณตาคุณยายตั้งใจว่าจะไปทำบุญ เคยทำบุญไหมเคยเห็นทางไปสวรรค์ไหมตอบเขาบ่ได้ มาจากไหนเมืองนรกไปลงไปเมืองนรก ไปเถียงเจ้ากรรมนายเวรได้บ่ เมื่อมีกายเราเด้ด้วยนี่ยังเถียงได้มีกายได้เฮ็ดยังเฮ็ดได้เด้ นั่นมันบ่มีกายแต่มีตั้งใจเด้ตนนั่นแหละเป็นที่พึ่งของตนนั่นเห็นบ่ ผู้ใดไปไถ่ถอนบ่ได้แล้ว <laughs> เชื่อได้ออกตนญาติโยมโดยเฉพาะการงานนี่ว่ามันการงานน้อยเด้นี่ จะกล้านถามว่าได้ซ้ำ นั่นตอบว่าได้ซ้ำว่าถือเท่าไดล้าน มันหน่อยบ่เรียกผู้เกี่ยวข้องเด้บัดนี่อยากให้เจริญรุ่งเรืองบ่เป็นพระเจ้าประสงค์ให้อย่างเดียวเด้พระเจ้าให้พระเจ้าประสงค์ให้ทุกมือทุกมือรับเอาบ่ล่ะ พระชนะทองรองรับจากเมตตาพ่อแม่ครูบาอาจารย์คือการทำบุญ บ่เป็นการขนของให้พระให้พระเกิดกิเลสเด้ ไม่จบว่า ทำบุญอาหารใจทำทานอาหารกายแต่งกายจักอย่าง ของเล่นทางกายกางกายไม่จักอย่าง ของหนุ่งห่มจักอย่างอย่างแน่ บ้านมันนั่นเอาหลังเดียวมันนี่จักเลยเตรียมไว้แต่หา อันถ้าเอาธรรมะมาแปลหาความทุกข์ใส่ตน แต่พระพุทธเจ้า มันเกิดมามันก็จะได้เกิดจุดนี้เป็นของยากมันบ่เฮ็ดเอาได้บัดนี่ บาดเสียชีวิตแล้วอ๋อนั่นคำเทศหลวงปู่ทุกข์ที่สุดคือหาที่เกิด นั่นก็บ่เห็นใจสักวันก็บ่นั่นท้าทายอยู่นี่ล่ะ มันมีดอกบ่เกิดบ่เกิดเราตายเราสูญเราคนเอามันสูญไปลงไปคนเกิดมาแต่ไสสัตว์โลกเกิดมาแต่ไส กันว่าตายเราสูญคือบ่ดับไปหมด นี่แค่นี้นี่ ต้องสามพันปีหลวงปู่ถ้วยว่าโอ้ยสามพันปียังยากกว่านี้เด้พระท่านอย่างนี้ถามหลวงปู่ปันใดโควิดสิเศร้าเนาะปันใดจะได้ไปสะดวกสบายครับมาค้าขายแนวนั้นแนวนี้เออเจ้าพ่อแม่ จมอยู่หันละ พระพุทธเจ้าไม่คิดไปดอกมื้อหน้า สิ่งที่ผ่านไปแล้วละเสียแล้วสิ่งที่ใดที่ยังไม่มาถึงสิ่งนั้นยังไม่มาถึงปัจจุปันนังแกโยตัมเบิ้งเดี๋ยวนี้ก็ทุกข์อยู่เดี๋ยวนี้แล้ว นั่นมืออื่นมือฮื้อต่อไปมันก็เป็นคือเก่า มีแต่ค่อยว่าไทเศร้าสิเศร้า หายาอีหยังวัคซีนวัคซีนมาเท่าไหร่คือบ่ป้องกันไว้นะแต่เดี๋ยวนี้เขาเท่าไหร่ประกาศแล้ว คือจังปิดหรือบ่สมุทรสาครไอ้แน่พวกเบิ้งข้าวเบิ้งข้าว กินก็มาแต่ไหนแล้วนั่น รีบเร่งที่รีบเร่งขนขวายก่อสร้างบุญกุศลสวดมนต์ไหว้พระบำเพ็ญทานศีลภาวนาที่ยังมีชีวิตอยู่นี่เถิด อย่าทันให้ความตายมาถึงเข้าถ้าความตายมาถึงเข้าแล้วแกเสียทีที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนานี่ทีเดียว ฟังเล่นซื่อๆติ ฟังบรรณปฏิบัติติโอ้ฟังเล่นซื่อๆบัดย้ำสวดไปอ้าวสวดมนต์ข้ามปี สอนไอ้นกแก้วนกขนทองก็สวดได้มันรู้จักว่าล่ะ รีบเร่งขนขวายก่อสร้างบุญกุศล หรือจมเอาติ ที่เป็นไปด้วยการจมติ บอกวางไหนมึงติแก้มึงแรกการให้ทำบอกให้ทำบุญเป็นทานมีอานิสงส์ยิ่งกว่าให้สิ่งทั้งปวง นี่เพราะฉะนั้นเวลาประชุมกันการงานทุกสิ่งทุกอย่างต้องรับผิดชอบผู้ซื้อแล้วมันจะปล่อยถิ่ม คำมาแรงมานั่งสมาธิภาวนา บุญย่อมรักษาผู้ทำบุญไม่ให้ตกทุกข์ได้ยาก เอาลองดูขี้เหล้าขี้ยาจะซื้อมากจะจ้างมาหลาย เห็ดไปตัวตัว เอามาแกล้งฮอดเจ้าของมันตัว บอกว่ามาทำงานแปดโมงพูด จะงามไหนบูจังมา บอกว่าเลิกห้าโมง บ่ายสองบ่ายสามเตรียมตัวแล้ว นั่นไปเห็ดอย่างบูมันย่านเฒ่าแก่รวยจะไปเห็ดงานหัวมันดีหลาย นั่น ก็เพราะว่ามีหิริความเกรงกลัวละอายต่อบาป มันอยู่จุดนี้เด้ คนสมือบ่มีความละอายเด้เอากันละอายไปก่อม็อบสร้างความบุญไว้แก่โลก นั่นติดสมัยไหมสมัยไหมพระท่านสมัยผู้เฒ่าผู้แก่พระท่านสมัยเอาร้องไปมึงแม่สมัย <laughs> รู้จักบาป บ่รู้จักแล้วก็บ่เคยเฮ็ดบุญไหม จนว่าเขาลืมทิมแล้วบ่แม่นติ ในกระทรวงศึกษา นั่น วิชาอาชีพทางพระพุทธศาสนายังบ่ สวดมนต์ไหว้พระยังบ่นำโรงเรียน เคารพกราบไหว้ครูบาอาจารย์เคารพกราบไหว้พ่อแม่มีบ่ เหยียบย่ำทำลายไปเมื่อ นั่นเพราะบ่ถือคติตามคำของพระพุทธเจ้ารักวัวให้ผูกรักลูกให้ตีนี่อันนี้มีลูกน้องมาก็คือกันแล้ว เลือกแฟนเอาเด้ กี่เรากี่ยาก็มากเฮ็ดไปตัวเตียบตัวแดน งานประชุมเอาการงานบดีกินนั่นบดีก็พากันนั่งสมาธิกินเลี้ยงก็กินเลี้ยงเดี๋ยวเขาห้ามใส่แน่ล่ะ ห้ามเลี้ยงห้ามกินนั่นกินนี่บ่แม่นติ ปีไม่ปีไม่บ่เฮ็ดเอาฟาดมันลงไปถึงใจหลวงพ่อบ่ เฮ็ดดังแพงๆมาปิดลงไปดังบ่ได้โซ่ปีนี่ <coughs> นั่นก็ไกล เน้นนักภาคปฏิบัติจากไปเป็นไปเพื่อความเจริญรุ่งเรืองถือคติธรรมย่อมรักษาผู้ปฏิบัติธรรมไม่ให้ตกทุกข์ได้ยากหรือบุญย่อมรักษาผู้ มีบุญผู้ทำบุญไม่ให้ตกทุกข์ได้ยากเนี่ย <coughs> เมื่อวาน ผู้ว่าก็มาประชุมเมื่อวานเรื่องรับเสด็จ พวกที่ไปวัดสาขาต่างๆ พาไปจองที่เสนอรายชื่อก็ไปตั้งวัดพระกรุงนะ เสนอไว้แจก โยมวัดสาขาต่างๆประมาณห้าร้อยให้ใช้ชุดขาว พระก็เฝ้าบอกพระก็รับแค่สามร้อย อันไปว่าถึงเวลาก็ไม่ได้ได้บัด <laughs> พระน้ำย่อยมีบ่อน จอดรถบ่ เดินอยู่ใส่แน่ อะไรไปทางผากระย่อมก็แต่บ่มีมันจอดมันบ่ เพราะว่ากันเขาทีแล้วไปติงบ่ได้ได้บัด ห้ามเคลื่อนย้ายเลยรถ เห็นน้ำ เจ้าหน้าที่เพิ่นบ่ได้เด้ว่าส่งมาหมด เขาสิไปเถียงให้จอดนั่นรถนี่รถผู้นั้นผู้นี้บ่ได้ สำนักราชวังเพิ่นมาจัดมาแต่งแล้ว ถ้าเป็นไปได้ก็ไปนอนวันที่สิบสาม
เพิ่นให้ญาติโยมนั่งทางใดคะหลวงปู่
ก็เจ้ามีอยู่พวกหัน พวกรับผิดชอบ ทั้งวิหารโคตรทั้งไหนในวันที่รับเสด็จ
ต้องใส่ชุดขาวไป
พวก สุดขาวได้ยุพิเศษพุทธทั่วไปยุรักอยู่ทั้งนอกคือว่าสันบ่ ตามปกติแต่ว่าปฏิเอาแต่จักยังไงแล้ว เอาเถียงกับเจ้าว่าได้เด้ ตามผู้ตามผู้ว่าไปว่าว่านี้ หนักเป็นไปได้ได้ใส่ชุดขาว นี่เด็กน้อยมาสมัคร อยู่หาหกร้อยบอกว่าย่างหน่อยที่สุด อย่าให้เกินอย่าให้ไอ้หน่อยกว่าสามร้อยว่าสันดอก เด็กน้อยมาปุตตมามากะ หาเพิ่นถามเพิ่นยังเพิ่นนั่นตอบได้ตัว ก็มาพร้อมกันเรื่องหาเพิ่นถามหลาหลวงพ่อที่ตอบตั้งใดเพิ่นถามมาจังใดก็ตอบจังสั้นตัวว่าสันดอก ยากด้วยคำตอบไม่ว่าสันดอก